ซึ่งอย่างที่บิวบอกไปเมื่อกี้ก็คือนะตอนนี้มันเป็นโปร Early Bird ทุกห้องจะมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า เขาจะให้เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็น L shape มาเลย เห็นปะ เห็นปะเป็นเคาน์เตอร์แบบ L shape มาเลย โดยตรงนี้โอเคมุมมุมครัวทุกคนรู้ดีทุกอย่างมันเหมือนกัน แต่ตรงนี้ที่เพิ่มมาก็คือที่มันต่อมาเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์บาร์ตอนนี้นะครับ มันจะเป็นในช่วงของโปรโมชั่น Early Bird ซึ่งจะหมดประมาณช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ครับ โดยจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าแถมให้แบบครบ และเป็นของที่แบบ Luxury ดีมาก ๆ เลยด้วย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับกับบิวและ Pattaya paradise นะครับ ในคลิปนี้ครับบิวพาทุกคนมาอยู่ที่โซนหาดจอมเทียนพัทยาครับ ซึ่งตรงเนี้ยตอนนี้ที่บิวอยู่นะไม่ได้ไกลจากทะเลเลยครับ เพียงแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ โดยวันนี้จะพาทุกคนมาชมโครงการคอนโดมิเนียมเปิดใหม่ โครงการนี้ครับได้แรงบันดาลใจมาจากสีฟ้า นะครับ ถ้าเราพูดถึงสีฟ้าจะนึกถึงอะไรบ้างอ่าถ้าเป็นบิวนะบิวจะนึกถึงแม่น้ำ ท้องฟ้า ท้องทะเล แล้วถ้าหากว่าเราพูดถึงทะเลล่ะจะนึกถึงอะไรบ้าง บิวจะนึกถึง สัตว์น้ำในท้องทะเลกุ้งหอยปูปลาต่างๆ นึกถึงคลื่นทะเลใช่ไหมนึกถึง แสงที่มันตกกระทบลงมาในน้ำและเห็นแสงในท้องทะเล สีสันต่างๆ ในท้องทะเล ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานี้ครับ เป็น inspiration ที่ทำให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาครับ บอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ที่มาจากบริษัทมหาชน อืม น่าสนใจใช่ไหมครับ วันนี้ครับบิวจะพาทุกคนมาชมโครงการที่มีชื่อว่า Aquarous Jomtien Pattaya ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ตัว Sales Office นะครับ เป็นโชว์รูมของโครงการ Aquarous Jomtien แล้วโดย จะบอกว่าที่เป็นโครงการระดับมหาชนนั้น เป็นโครงการในเครือของ Asset Wise นะครับ ซึ่งเขามีประสบการณ์มามากกว่า สิบเก้า ปีแล้วนะครับ Asset Wise โดยโครงการ Aquarous Jomtien นะครับ เป็นหนึ่งในโครงการที่เขาเรียกได้ว่าจัดทำขึ้นในโซนของ อี อี ซี เขาจะมีตั้งแต่เห็นไหม มาดูด้วยกัน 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 มาเร็วๆเร็วๆมาดูด้วยกัน มาดูด้วยกัน นี่ ตั้งแต่แบบ Cape Universe นะครับ Atmos Serene Atmos Canvas นะครับ Cape Coco แล้วก็ซึ่ง สี่ ตัวเนี้ยนะครับ อยู่ที่ชลบุรีกับอยู่ที่ระยอง แต่ว่าถ้าในส่วนของตัว Aquarous Jomtien เนี่ย จะเป็นโครงการแรกที่อยู่ในโซนของพัทยานะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโมเดลกัน ที่โครงการนี้ครับเป็น high-rise condominium ที่ความสูงทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ชั้น แบ่งออกเป็น สอง ตึกครับ โดยตึกแรกเนี่ยจะมีความสูงที่ สี่สิบสี่ ชั้น มีห้องชุดอยู่ที่ สามร้อยห้า ห้อง ส่วนตึกที่ สอง ครับจะมีความสูงทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ชั้น แต่มีห้องชุดเพียงแค่ สามร้อยหนึ่ง ห้องเท่านั้นเองครับ โดยห้องชุดจะเริ่มตั้งแต่ one bedroom type ขนาด สามสิบห้า ตารางเมตร ไปจนถึง penthouse ที่มีขนาดใหญ่ถึง สามร้อยสิบห้า ตารางเมตรแน่ โดยตัวตึกนะครับจะมีจุดที่เชื่อมกันอยู่ สอง จุด นั่นก็คือบริเวณชั้น สาม ซึ่งเป็นชั้นส่วนกลาง และบริเวณชั้น สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ซึ่งเป็นชั้นส่วนกลางเช่นเดียวกันสำหรับพื้นที่จอดรถนะครับจะเป็นอาคารจอดรถแยกออกมา สอง ตึก ซึ่งสามารถจอดรถได้มากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยโครงการนี้ครับจะมีส่วนที่เรียกว่า Commercial Unit อยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ห้อง ซึ่งจะเปิดให้เป็นสาธารณะให้กับบุคคลภายนอก สามารถเข้ามาใช้บริการได้ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องไซส์สองห้องนอนของที่โครงการ Aquarous นะครับเป็นห้องแรกที่จะพามาดูเลย จะบอกว่าต้องถือ info ไว้ก่อนเพราะว่าบิวจำข้อมูลไม่ได้เลยนะครับ ตัวห้องของเขาอะมันเริ่มต้นที่ไซส์ สามสิบห้า ตารางเมตร ซึ่งเป็นห้องประเภท หนึ่ง ห้องนอนนะครับ ขยับมาเป็นห้อง สอง ห้องนอนนะครับ ซึ่ง สอง ห้องนอนก็จะมีตั้งแต่ แปดสิบ ตารางเมตรเนาะประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ตารางเมตร ใหญ่สุดเนี่ยไปจนถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตรนะครับ มีชื่อเรียกด้วยนะ two bedroom exclusive two bedroom grand exclusive two bedroom exclusive suite two bedroom grand exclusive suite เป็นชื่อแบบโรงแรมไงไม่รู้อะโอเค ลองเข้ามาดูภายในห้องกันครับ ตอนนี้ครับเราอยู่กันที่โซนห้องครัวของห้องไซส์สองห้องนอนขนาด แปดสิบ ตารางเมตร เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า ตารางเมตรเนาะ โดยจะสังเกตเห็นนะครับด้านหลังนี่ตอนนี้เขามีการ built-in มาให้หมดเลยนะ ลองดูจากด้านบนก่อนตู้ทั้งหมดแบ่งเป็นสองแบบนะครับเขามีให้แบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เขาจะมีการ เคลือบผิวลายไม้มาให้ใช่ไหมครับ ตรงนี้มีการทำเป็นหน้าบานเป็นกระจกไว้ให้ ตรงนี้มีช่องเก็บของ ซึ่งถ้าเกิดเป็นที่โครงการอื่นๆที่เราเห็นทั่วๆไปใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบแบบเดียวทั้งห้อง จะฉาบไม่ใช่ฉาบเรียบสิฉาบเรียบมันกำแพง ถ้าเกิดจะเคลือบผิวลายไม้ก็คือผิวลายไม้ทั้งหมดเลย จะเป็นกระจกก็เป็นกระจกทั้งหมดเลย บางโครงการเป็นแบบกระจกลูกฟูกอะไรอย่างนี้ แต่ที่นี่ให้มาแบบสองแบบทำให้ห้องเนี่ยมันดูมีมิติมากขึ้นใช่ไหมครับ ต่อมาครับตรงส่วนนี้ จะเป็นในส่วนของตัว จะเรียกว่า counter island ก็ไม่ผิดนะ เพราะว่ามันมีตู้นะครับ มีลิ้นชักเก็บของได้ เป็นพื้นที่สามารถทำอาหารได้ แล้วก็เป็นเหมือนกับ multifunction เนาะ สามารถที่จะใช้เป็นโต๊ะทานอาหารได้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ เห็นไหมมีเก้าอี้มาให้ด้วยนะครับสำหรับห้องสองห้องนอนนะการทำเคาน์เตอร์บาร์แบบสองที่นั่งเนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่า แบบของห้องสองห้องนอนเนี่ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้แล้วก็กำลังปรับเปลี่ยนให้อยู่อาจจะเป็นแบบโต๊ะทานข้าว สี่ที่นั่งหกที่นั่ง หรือเป็นเคาน์เตอร์ที่มันใหญ่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับณตอนนี้ครับห้องตอนนี้ จะเป็นห้องแบบเป็น fully furnished อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ ในส่วนของตัว fully furnished นะครับ ตรงนี้เนี่ยตอนนี้นะครับ มันจะเป็นในช่วงของโปรโมชั่น early bird ซึ่งจะหมดประมาณช่วงสิ้นเดือนตุลาคมนี้ครับ โดยจะมีเฟอร์นิเจอร์ให้เครื่องใช้ไฟฟ้าแถมให้แบบครบ และเป็นของที่แบบ luxury ดีมากๆเลยด้วยใช่ไหมตอนนี้ครับมาดูในห้องนอนก่อนมา อ่ะคุยกันต่อ ก็คือโปรโมชั่นที่มีเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้เนี่ยจะหมดประมาณสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะครับซึ่งเป็น early bird แต่หลังจากนี้เนี่ยจะขายเป็นแบบ fitted room ปกตินะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าสนใจนะครับ ต้องรีบเข้ามาชมที่โครงการ Aquarous Jomtien นี้แล้วนะครับ ตอนนี้เรามาดูเป็นห้องไซส์หนึ่งห้องนอนกันบ้างดีกว่าครับ ตัวหนึ่งห้องนอนของโครงการนี้เนี่ยเขาจะเริ่มต้นที่ไซส์สามสิบห้าตารางเมตรนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า ล้านบาท ซึ่งไซส์หนึ่งห้องนอนนะจะมีด้วยกันสามประเภทด้วยกัน จะมีชื่อว่า one bedroom superior one bedroom deluxe แล้วก็ one bedroom deluxe suite นะครับ โดยห้องที่เราอยู่นะตอนนี้เนาะจะเป็นห้อง one bedroom แบบ deluxe ขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร ความเก๋นะครับคือตรงนี้โซนครัวใช่ไหม เขาจะให้เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เป็น L shape มาเลย เห็นปะ เห็นปะเป็นเคาน์เตอร์แบบ L shape มาเลย โดยตรงนี้โอเคมุมมุมครัวทุกคนรู้ดีทุกอย่างมันเหมือนกัน แต่ตรงนี้ที่เพิ่มมาก็คือที่มันต่อมาเนาะก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเป็นเหมือนกับเคาน์เตอร์บาร์นะครับไว้นั่งทานอาหารซึ่งมีมาให้แล้วสองที่นั่งเหมือนกันนะครับ โอเคไปไปต่อข้างใน ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว ห้องน้ำซึ่งห้องน้ำของที่โครงการนี้ครับ ตั้งแต่ไซส์ห้าสิบตารางเมตรขึ้นไปชะดา จะมี bathtub ให้ด้วยเห็นไหม ที่เนี่ยห้องไซส์ห้าสิบตารางเมตรครับบิวว่าเป็นห้องที่น่าสนใจนะ layout มันค่อนข้าง แปลกตาแล้วก็ทันสมัย แล้วก็ได้ขนาดห้องฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อน <laughs> ฟังก์ชันการใช้งานที่ค่อนข้างใหญ่นะครับตอนนี้ก็คือเป็นในโซนห้องนอนใช่ไหม ที่นอนวางเตียงหกฟุตได้นะครับพอวางแล้วปุ๊บห้องก็ไม่แคบนะมีพื้นที่รอบๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ให้นะถือว่าใหญ่มากนะครับติดหน้ากระจกหน้าบานแบบนี้เลยเป็นกระจกลูกฟูกเห็นไหมว้าวหลุยส์วิตตอง เป็นกระจกลูกฟูกนะครับโอเคที่นี่เรื่องแอร์จึ๊บ เขาเรียกเป็นแอร์แบบ แขวนผนังเออเป็นแอร์แบบแขวนผนังนะครับ ก็คือมีให้หมด ซึ่งอย่างที่บิวบอกไปเมื่อกี้ก็คือนะตอนนี้มันเป็นโปร Early Bird ทุกห้องจะมาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า หลังจากนี้ครับตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะถูกปรับเป็นปกติ ก็คือเป็นห้องแบบ fitted room ผนังฉาบเรียบทาสีอะไรปกติเคาน์เตอร์ครัวมีให้แอร์มีให้พื้นเพินอะไรมีให้ปกตินะครับ โปรค่อนข้างดีนะปัจจุบัน ถ้าหากว่าสนใจต้องรีบมาดูแล้วนะครับ ที่โครงการ Aquarous Jomtien ก่อนจากกันในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องของ xtibeaut Channel แล้วก็ Pattaya Paradise ด้วยนะครับ ถ้าคุณสนใจนะครับ ซื้อคอนโดมิเนียมบ้านและที่ดินใน Pattaya อย่าลืมติดต่อบิวแล้วก็ Pattaya Paradise ได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ